かわいい
かわいいですか
かわいい
<laughs> สวัสดีค่ะ เมจิค่ะ ไหนอะเอามาดิ
อ๋อ มีภารกิจจะให้ท
ไหน เฮ้ยทำไมอ่านไม่ได้อะ
ำ ทำไมอะผิดฝั่งผิดฝั่ง
<laughs>
โอ้
ภารกิจสำคัญ ให้เมจิไปตามหากล่อง Unicornetto โดยจะซ่อนคำใบ้ไว้ตามจุดต่างๆ พอหาจุดแรกเสร็จก็จะเจอคำใบ้ต่อไป แล้วสุดท้ายก็จะเจอกล่อง Unicornetto อ๋อ ไอ้กล่อง Unicornetto ที่ช่วงนี้มีดาราหลายๆคนได้มาใช่ปะ
อืม ใช่
เฮ้ย อยากได้มากเลยอ่ะ คำใบ้ที่หนึ่ง มีสีเขียวเยอะๆ ให้ความร่มรื่น เดี๋ยวนี้ก็สีเขียววะ
อ่าไปให้อยู่
สีเขียวเต็มไปหมด
อยู่แถวนู้นอยู่แถวนู้น
เฮ้ยทุกคนมันมีแต่สีเขียวอ่ะแถวนู้นเหรอ
อืม แถวนู้น
ไป ฝั่งนู้นใช่ปะ
ใช่
ต้องข้ามถนนนี่ ถึงแล้ว
แถวนู้นนู้น
เฮ้ย เจอแล้ว
เจอง่ายเนาะ
เฮ้ย เจอแล้ว
เจอง่ายเนาะ
<laughs> เก่งไหม
เก่ง
เอาไป คำใบ้ที่สอง สถานที่เด็กๆชอบไปเล่น
สยามเหรอ
สยามไกลไปปะ รู้แล้ว
ที่ไหน
สนามเด็กเล่นใช่ไหม
ไม่รู้
ตอนเด็กๆเมจิก็ชอบไปเล่น อยู่ตรงนู้น โหไกลมากเลย
มีเพื่อนด้วยเหรอ
มีดิ นี่เจอสนามเด็กเล่นแล้ว
เอาไปดิ ขึ้นแบบ advance สิ
ใช่ ต้องขึ้นแบบ advance
ระวังกระโปรงเปิดนะเฮ้ย
ครับ เหนื่อยขึ้นมาดิ
อ่าได้ โอ้เป็นเด็กเลย
ไหนอะคำใบ้เฮ้ย นี่ไง
เป็นไง ซ่อนเก่งอะ
เจอแล้ว คำใบ้ที่สาม มีน้ำสีเขียวๆ ที่ไหนอะมีน้ำเขียวๆ อ๋อ
อ่ะคิด
รู้แล้ว ไอ้ที่ตรงนั้นใช่ไหม ที่มันเป็นแอ่งน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
เอา เอา เอา
อ๋อเราเล่นใช่ใช่
<laughs> นี่ก็ต้องกลับไปตรงนั้นดิ
อืม เดินมาตั้งไกล
ไป
เนี่ยพาเมย์ผอม
ลงอันนี้ได้ไหมอะ จะให้เช็ดสไลเดอร์ให้เขาเหรอ
กลัว อืม จะเข้ามาโอ้จะเข้ามาโอ้จะเข้ามาตบ
โอ้เธอเข้ามาตบหัวใจมาตบให้ฉัน
ององ
Something or meant to be ไม่พอ
เพราะอะไรถึงร้อง
<laughs>
แล้วตรงนี้มันจะมีตัวเงินตัวทองเยอะปะ
ไม่รู้อ่ะถามเพื่อนดูดิ
เป็นใคร
เพื่อนเมย์ นี่ไงน้ำเขียว
นี่ไง สะพานจะหักไหมอะ
ๆน่าจะนะเราไม่เข้าได้ปะกลัวหัก
นี่มานี่ไม่มาทำไมมันสั่นๆอะ เอ้ยอย่าขยับ
เฮ้ยตัวเฮีย
ไหนไหนอะ
เมื่อกี้
นี่ไง <laughs> ล้อเล่นเฮ้ย เจอแล้ว เอาไปเลย คืออะไรอ่ะ
ทำไมเป็นรูปอ่ะ
เออคืออะไรอ่ะ
อ่าเดาดิคืออะไร
อันนี้คนสระผมอ๋อ
อะไร
สระว่ายน้ำ
ถูกต้อง
นี้เราก็ต้องเดินกลับไปสโมสรใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกเราก็อยู่สโมสรอยู่แล้วปะเดินกลับไปที่เดิมอีก นี่เราก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วค่ะ
ไม่เห็นน้ำเลย
นู่นไงนี่ไงเราถึงสระว่ายน้ำแล้วค่ะ
ว่ายยังอ่ะ ถูกต้องหากล่องเร็ว
ตึงโป๊ะ ไปกล่อง
เล่นเองตกเองนะ
อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
อ่าแถวนู้นแถวนู้นแถวนู้น
เฮ้ย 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 อะไร นี่ไงกล่อง Unicornetto
อืม
เฮ้ย
เอาไปดูบนโต๊ะไหม
เฮ้ย เฮ้ยมีแต่ยูนิคอร์นน่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ลองใส่ดิ
เฮ้ย เฮ้ย ไหลเฮ้ยละใส่ไง เฮ้ย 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 เฮ้ย
พอ เจ็บคอแล้ว
<laughs> นี่ปะ
อืมเงี้ยแหละ
น่ารักอ่ะแล้วนี้ใส่ไงอ่ะ
อ๋อ ใครขี้บนหัว
<laughs> อันนี้ใส่ไงอย่างเงี้ยเหรอ
มันต้องเอาออกก่อนดิ
อ๋ออ๋อเหรอเอาสีอะไร
ใคร เอาสีเงิน
อ่ะงั้นไม่เอาสีเงิน
เอา
<laughs> เอาสีทองไป นี่ถูกไหม เอ้ยมี power bank ด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
น่ารักจุง
เขาใช่ปะ อันนี้อะไรอ่ะ luggage tag
ไว้ใส่
อ๋อ
ไอ้นี่ไง
ใส่ในกระเป๋าใช่ไหมห้อยกระเป๋า
อืม
อันนี้เอ้ยอันนี้ที่ปิดตาเวลานอน
ไหนลองใส่ดิ
ต้องถอดนี้ก่อนปะ
เอาโง่อีกละ
เฮ้ยทำไมมองไม่เห็นน่ะ
ปิดอยู่ปิดอยู่แค่นี้ก็เล่น
อ๋อ <laughs> เฮ้ยอันนี้เป็นรองเท้าไว้ใส่ในบ้านอู้ใช่
ใช่เหรอ ดูมีประโยชน์ที่สุดละ
น่ารัก คาวาอิเดส
คาวาอิ
คาวาอิเดสกะ
คาวาอิ
<laughs>
คิโมจิ
คิโมจิ
อิไต
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อีไต ค่ะและนี่ก็คือไอติม Unicornetto รีบกินก่อนดีกว่า จะละลายแล้วเนี่ย
แกะเป็นบอกโง่
เป็นเดแค่แกะไอติม อืม
อร่อยปะ ไหนกินบ้าง อืมอร่อยนี่หว่า
อันนี้มันเป็นรส cotton candy แล้วก็มัชเมลโล่ แล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่ข้างในด้วย ตรงนี้ กินไปแล้วน่าเกลียดไหมเนี่ย
ไม่ทันละ
อ่ะเหรอ
อื้อหือ ไอ้อ้วนนะ
ไม่เป็นไรค่อยลด และที่สำคัญนะ มันเป็นโคนสีชมพู ฟุ้งฟิ้งมากเลยอะ ปกติคอนเนตโต้มันจะเป็นโคนสีแบบเรียกว่าอะไรครีมครีมปะ
น้ำตาลไหม
น้ำตาลเออ อยากกินโคนอะ
กินข้างบนก่อนสิมามาเดี๋ยวช่วยกินข้างบน
เฮ้ย โคนก็อร่อย โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากได้กล่อง Unicornetto กล่องนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่ไปตามหา Cornetto ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็นำมาถ่ายรูปอัปโหลดลง Facebook ของตัวเองค่ะ และนำไปคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมของ Cornetto นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ให้เมจิด้วยค่ะ บ๊ายบาย
You know I'm loving you. 사랑해 나도 친절한 입술 다정한 말투 언제나 우리 둘 감싸는 팔들 뚜뚜뚜 뚜루.